คำว่า timeless หรือความเหนือกาลเวลาเนี่ยมันเป็นคำที่เรามักจะได้ยินกันเสมอเลยนะครับเวลาที่เราพูดถึงคุณค่าของ Classic Style วันนี้เนี่ยอยากจะชวนทุกคนมาหาคำตอบกันครับว่าในเมื่อทุกๆสิ่งในโลกนี้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงหมุนเวียนไปเรื่อยๆแล้ว Classic Style มันสามารถที่จะ timeless ต่อต้านกาลเวลาได้ตลอดไปจริงหรือเปล่าครับก่อนที่จะไปต่อเนี่ยผมขอถอดแจ็คเก็ตตัวนี้ออกก่อนนะฮะ มัน จริงๆมันไม่ใช่ไซส์ผมนะครับ มันไม่ใช่เสื้อของผมนะครับ ถอดยากมาก ทุกๆคนครับแจ็คเก็ตที่ผมใส่ในการเปิดบทสนทนากับทุกๆคนเมื่อกี้เนี่ย แจ็คเก็ตตัวนี้เป็นของคุณตาผมนะครับซึ่งก็แกก็เสียชีวิตไปได้1ปีแล้วนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้วันที่ 18 เมษายนเนี่ยเป็นวันเกิดแกนะครับก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่ออุทิศให้แกด้วยแจ็คเก็ตตัวนี้ก็คือเหมือนเป็นสิ่งของที่คุณตาทิ้งเอาไว้ให้ผมนะฮะก็มีการพูดคุยกันตั้งแต่ตอนที่แกยังมีชีวิตอยู่ตอนนั้นก็แบบมีความสนใจในเรื่องของแจ็คเก็ตเรื่องของสูทแบบนี้ผมก็เข้าไปค้นตู้แกแล้วก็ไปเจอแจ็คเก็ตตัวนี้นะครับแล้วก็ขอแกเอาไว้ว่าอยากได้ก็จริงๆมันไม่ใช่ไซส์ผมนะฮะแต่ว่าก็เก็บเอาไว้เป็นของที่ดูต่างหน้าแล้วกันแจ็คเก็ตตัวนี้นะฮะก็เป็นแจ็คเก็ต full canvas นะครับถ้าพลิกออกมาอย่างนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามี patch stitch อยู่บริเวณ lapel นะฮะความกว้างปกเนี่ยอยู่ที่ 3.5 มีการเสริมไหล่ประมาณ1หัวแขนเนี่ยไม่ได้หนุนสูงมากนะครับแต่ก็มีหนุนนิดนึงเหมือนกันสำหรับ cuff ก็เป็น cuff ที่ไม่สามารถใช้งานได้จริงนะฮะผ้าเนี่ยการทอเนี่ยเป็น twill แต่ว่าผมเอาจริงๆทุกวันนี้ผมยังมองลายไม่ออกเลยคือมันมีลายอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่ายังมองไม่ออกเลยว่ามันเป็นลายอะไรแปลกดีฮะคือตัวแจ็คเก็ตเนี่ยเป็นสีกรมแต่ว่าลายเป็นสีดำรังดุมตรงนี้เย็บมือนะครับตรงนี้ก็ไม่มี lapel button hole นะฮะการเย็บ under collar เนี่ยก็คือจะมีการใช้งานมือบางส่วนนะฮะแล้วก็ตรง part นี้ก็คือใช้จักรยิงเอานะครับแล้วก็ตัว under collar นี่ก็คือใช้เป็นผ้าเดียวกับที่ใช้ทำตัวแจ็คเก็ตเลยเป็น single vent นะครับผ่าหลังอันเดียวตัวกระเป๋านี่จริงๆเป็น flap pocket แต่ว่าผมพับ flap เข้าไปข้างในนะฮะถ้าดู lining เนี่ยก็จะเชื่อได้นะฮะว่าเสื้อมันเก่าจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาเฉลยนะฮะว่าเสื้อตัวนี้มันอายุกี่ปีแล้วจะขอวางเข้าไว้ตรงนี้นะฮะแจ็คเก็ตตัวนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นแจ็คเก็ตของคุณตาผมนะครับก็ตัดมาจากร้านที่ชื่อว่า Art Tailor Bangkok เป็นร้านที่เปิดทำการมาตั้งแต่ปีคศ 1954 นะครับแล้วก็ เข้าใจว่าปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังเปิดทำการอยู่นะอยู่ที่โรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพถ้าดูที่ถุงใส่สูทที่ใส่แจ็คเก็ตตัวนี้เอาไว้เนี่ยก็จะมีเขียนบอกเอาไว้นะครับว่าในสมัยนั้นเนี่ยร้านมีสาขาอยู่ที่ถนนธนิยะแล้วก็ราชประสงค์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์นะครับอันนี้คือวิธีเขียนราชประสงค์ เป็นภาษาอังกฤษนะครับในสมัยก่อนก็คือเขียนว่าราชประสงค์ ใครที่รู้ว่าไอตัวราชประสงค์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ปัจจุบันนี้มันคือห้างไหนเนี่ยช่วยบอกผมด้วยนะฮะเพราะว่าผมไปลอง search ข้อมูลมาหาไม่เจอกลับมาที่เรื่องของเรานะฮะผมตั้งใจที่จะใส่แจ็คเก็ตตัวนี้เข้ามาในรายการเพื่อบอกกับทุกคนว่าแจ็คเก็ตตัวนี้เนี่ยถ้าไซส์มันได้นะครับผมสามารถใส่มันได้จริงๆและถ้านับจากรุ่นของคุณตา มาที่พ่อแม่แล้วก็ผมเนี่ยมันผ่านมา 3 รุ่น 3 generation แล้วนะครับและมันสามารถที่จะอยู่รอดมาได้เป็น 10 ปีจริงๆนะฮะหลาย 10 ปีเลย แต่ว่าก็อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเราศึกษาใน Classic Style จริงๆเนี่ยเราจะรู้ว่าที่จริงใน Classic Style ที่เหมือนจะ timeless เนี่ยที่จริงมันก็มีเทรนด์ย่อยๆอยู่ในนั้นเหมือนกัน ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็อาจจะพูดเฉพาะเจาะจงลงไปที่ในส่วนของ sartorial หรือว่า tailoring จริงๆก็เป็นทฤษฎีที่แทบจะ apply ใช้ได้กับทุก subcategory ใน Classic Style แหละ แต่ว่าตัวอย่างวันนี้ที่ผมจะเอามาพูดถึงเนี่ยก็คือจะอยู่ในหมวดของ sartorial หรือว่า tailoring นะฮะ ความเป็นเทรนด์ที่ผมพูดถึงอย่างเช่น ถ้าเราย้อนกลับไปดูสูทในปี 70 เนี่ยครับ มันเป็นยุคที่วัฒนธรรมดิสโก้แสงสีอะไรมันเฟื่องฟูมากๆนะฮะ และในขณะเดียวกันบางคนเนี่ยบอกว่ามันเป็นจุดตกต่ำที่สุดของสไตล์คลาสสิกเลย หรือบางคนเนี่ยถึงกับบอกว่าช่วงปี 70 เนี่ยคือจุดสิ้นสุดของ classic style นะฮะ เสื้อผ้าต่างๆที่คิดค้นขึ้นมาหลังปี 70 ตั้งแต่ปี 70 เป็นต้นมาเนี่ยไม่ถือว่ามันคลาสสิกอีกต่อไปไงฮะ โกรธไหมฮะ เรื่องของเรื่องก็คือในยุคนั้นเนี่ยจะเป็นยุคที่นิยมใช้ผ้าที่เป็นใยสังเคราะห์นะครับ แล้วก็ชอบตัดสูทแบบที่มันมีสีสันแสบๆนะครับ แล้วก็กางเกงขา flare ขาบานหรือว่าขาม้าอย่างเงี้ยฮะ แล้วเวลาที่เขาเอาสูทมาใส่แยกชิ้นกันเนี่ยครับ บางทีมันเป็นสูทที่มีสีเข้มกับสีแสบๆ หรือว่าใส่เสื้อสีแสบๆ สีแดง สีชมพูบานเย็นอย่างเงี้ย แล้วเอามาซัดกับสูทสีเทาอะไรแบบเนี้ย หลายๆคนก็เลยค่อนข้างที่จะ anti style ในช่วงปี 70 นะฮะ ต่อมาสูทในยุค 80 เนี่ยฮะ ก็จะเป็นสูทที่มีการเสริมบ่า คือเสริมบ่าให้มันเลยไหล่จริงออกมานิดนึง เพื่อให้ตัวมันดูใหญ่ขึ้นนิดนึงนะฮะ แล้วก็อกนี่ต้องเต็มนะครับ การ drape ช่วงเอวอะไรเงี้ยก็จะแบบ เข้าเป็นตัว V มากๆ คือมีความเอวคอด มีความหลังเว้า มีความแบบดู masculine มากๆนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าในช่วงปี 80 ที่นิยมสูทที่มีความ drape จัดๆแบบนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เขานิยมกัน จริงๆ ถ้าย้อนไปในช่วงปี 30 เนี่ยเขาก็จะนิยมใส่สูทที่มี drape จัดๆเหมือนกันเพียงแต่ว่าในช่วงปี 80 เนี่ยมันเกิดความสั่นสะเทือนวงการนิดนึงฮะ คือ Giorgio Armani เนี่ยเขามีการบอกว่าสูทที่มีโครงสร้างแบบดั้งเดิมแบบ Savile Row อะไรอย่างเงี้ยมันโบราณไปแล้วแล้วก็มันใส่ไม่สบาย เพราะฉะนั้นเขาก็มีการลดทอนโครงสร้างของมันให้เบาลงบางลงนะครับ แล้วก็ ทำให้รู้สึกเป็น second skin มากขึ้น แต่อันนี้ต้องบอกนะฮะว่าความเบาลงบางลงของยุคนั้นเนี่ยมันยังเทียบไม่ได้กับความเบาและบางของแจ็คเก็ตในยุคนี้นะฮะ แล้วก็ผ้าที่เขาเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นผ้าสีเข้มเป็นพวก pinstripe chalk stripe แล้วก็ตัดออกมาเป็น power suit ดูแบบเป็นยุคที่ masculine มากๆนะใครที่บูชาความ masculine มากๆเนี่ยเขาก็จะมีความชอบสูทในยุคนี้ แล้วก็บอกว่าเป็นยุคทองยุคหนึ่งของ Classic Style และเอกลักษณ์อย่างหนึ่งมากๆนะฮะสำหรับสูทหรือว่าแจ็คเก็ตในยุคประมาณ 80 เนี่ยก็คือ gorge line มันจะต่ำแล้วก็ความลาดของมันเนี่ยมันจะลาดลงมาค่อนข้างเยอะ gorge line เนี่ยมันคือจุดที่ส่วนที่เป็น collar นะครับคือปกบนนะกับปกอันเนี้ยที่เรียกว่า lapel เนี่ย มันเชื่อมกันนะฮะตัวนี้เนี่ย gorge line ก็จะไม่ได้ลาดลงมากนะคือถ้าเกิดว่าเป็นแจ็คเก็ตที่เขานิยมนิยมกันในยุค 80 เนี่ยจะเห็นเลยว่า gorge line เนี่ยมันจะลาดลงมาแบบ ลงมาต่ำอย่างเงี้ยฮะลงมาแบบตัดลงมาอย่างนี้เลยนั่นก็เป็นเอกลักษณ์ในยุคเขานะฮะพอยุคถัดมาในช่วงยุค 90 เนี่ยฮะสูทในยุคนี้เนี่ยบางคนเขาก็จะบอกว่ามันคือสูทยุค 80 แต่บวมเพละออกมาหมดเลย ก็คือบางคนเขาก็จะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าในปัจจุบันเนี้ยเราก็จะค่อนข้างชอบสูทที่มันมีความเข้ารูปหน่อยเนาะรูปร่างของสูทโดยรวมเนี่ยคือดูแล้วเรารู้สึกว่ามันหลวมเหมือนคนที่แบบใส่สูท oversize เลยนะฮะแล้วก็ช่วงไหล่เนี่ยก็จะเลยออกมาจากไหล่จริงค่อนข้างเยอะ proportion ของตัวแจ็คเก็ตเองเนี่ยมันก็จะแปลกๆนิดนึงนะฮะคือช่วงอกเนี่ยมันจะกว้างขึ้นนะครับคือมันจะต่ำลงไปมากขึ้น เพราะฉะนั้นพวกกระเป๋าของแจ็คเก็ตแล้วก็จุดกัดกระดุมหรือว่า button stance เนี่ยมันก็จะต่ำลงไปอีกนะฮะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าแจ็คเก็ตแบบ 6 on 1 มันไม่ได้รับความนิยมขึ้นมาณตอนนั้นพร้อมๆกันพอดีแจ็คเก็ต 6 on 1 มันคือแจ็คเก็ต double breasted ที่มีกระดุม 6 อัน แต่ว่ากลัดกระดุมเม็ดเดียวคือเม็ดล่างสุดนะครับคือต้องบอกว่า 6 on 1 เนี่ย โดยปกติกระทั่งในยุคนี้เนี่ยมันก็จะมี button stance ที่ค่อนข้างต่ำลงไปอยู่แล้วนะฮะแต่ว่ามันจริงๆ อย่างที่บอกว่ามันไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ไป match กับความค่อนข้าง oversize แล้วก็ความที่ button stance มันต่ำลงไปทั้งหมดนะครับ มันเลยกลายเป็นว่า button stance ของ 6 on 1 ในยุค 90 เนี่ยมันแทบจะถึงสะโพกอยู่แล้ว แล้วแบบ มันก็แปลกๆจริงๆนะฮะเพราะว่าบางทีเวลา ขยับเวลานั่งอะไรเงี้ยตรง break line ที่เป็นตัวที่เว้าขึ้นมาเงี้ยมันก็จะอ้าแบบหักนะฮะเพราะว่ามันลงไปถึงช่วงที่ลำตัวของเรามันงอ ตัวกางเกงของเขาเองเนี่ยก็จะค่อนข้างมีทรงที่ใหญ่นะฮะแล้วก็ขากว้างมากๆ ข้ามมาที่ยุคปัจจุบันเนี่ยเราค่อนข้างที่จะนิยมใส่แจ็คเก็ตที่มันมีความเข้ารูปกันมากขึ้นนะฮะแล้วก็ soft tailoring ต่างๆ ได้รับความนิยมสูงมาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความส สบายๆ การแต่งตัวมันสบายๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นแจ็คเก็ตที่มันไม่มีโครงหรือต่อให้มันมีโครงเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเบาแล้วก็บาง มันก็ยิ่งได้รับความนิยมตามความรู้สึกในการแต่งตัวของคนในยุคเราอะนะฮะ คือมันอาจจะไม่ได้มี shape มากเท่าในสมัยก่อน แต่ว่ามันก็จะมีความ elegant ที่เหมาะสมกับยุคสมัย คือเป็น elegance ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานว่ามันจะต้องสบายแบบนี้ฮะ ซึ่งมันก็จะส่งผลไปที่หน้าตาของแจ็คเก็ตในยุคปัจจุบันกับในยุค 90 ที่เขานิยมใส่กันเนี่ยมันก็จะมีหน้าตาที่ค่อนข้างแตกต่างกันมากพอสมควรนะฮะทั้งในเรื่องของรูปร่างรูปทรง แล้วก็ในเรื่องของความหนาของโครงสร้างด้วย และถ้าเราย้อนดูไปในประวัติศาสตร์นะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีสูทบางแบบที่มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบฉีกขนบมากๆ จนมันมีชื่อของตัวเองนะครับ อย่าง zoot suit ที่ได้รับความนิยมกันขึ้นมาในหมู่คนผิวดำที่อเมริกานะฮะแล้วก็มีความเกี่ยวพันกับวัฒนธรรมแจ๊สมากพอสมควร และเป็นสูทที่ได้รับความนิยมในยุค 30-40 นะฮะแล้วก็ยุติลงเพราะว่าต้องมีการจัดสรรทรัพยากรให้เหมาะสมนะฮะเพื่อเอาไปทำสงครามโลกครั้งที่ 2 สาเหตุที่เขาจะต้องเลิกใส่สูทแบบนี้กันเพื่อจัดสรรทรัพยากรเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นสูทที่ใช้ผ้าเยอะมากเปลืองมาก ลักษณะของสูทแบบ zoot suit เนี่ยตัวกางเกงมันจะเป็นกางเกงเอวสูงขากว้างมากนะฮะแต่ว่าช่วงข้อเท้าเนี่ยแคบแล้วก็มักจะทำ cuff ขึ้นมาด้วย ตัวแจ็คเก็ตเองเนี่ยก็จะชายเสื้อค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็ปกกว้างไหล่ยื่นแขนใหญ่ แต่ว่าช่วงเอวเนี่ยยังคอดเข้ามาอยู่นะครับย้อนกลับมาที่แจ็คเก็ตของคุณตาผมนะครับถ้าดูที่ถุงใส่สูทของแจ็คเก็ตตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีเบอร์โทรที่หน้าสาขาอยู่นะครับซึ่งเป็นเบอร์โทร 7 หลัก มีตัวเลข 7 หลัก ตัวเลข 7 หลักเนี่ยในประเทศไทยเราจะใช้งานกันอยู่ในช่วงปี 1976 ถึงปี 2001 เป็นคศนะฮะ ส่วนถ้าเรามาดูที่ตัวแจ็คเก็ตเองเนี่ยครับ แจ็คเก็ตในสมัยนี้โดยส่วนใหญ่ก็จะมีเป็น buttonhole ที่ lapel ตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าต้องบอกว่าในยุค 70-80 เนี่ย การที่ lapel ฝั่งซ้ายจะไม่มี buttonhole เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างปกติพบได้ทั่วไป ส่วนของ gorge line ของแจ็คเก็ตตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำมุมลาดลงมาแบบแจ็คเก็ตในยุค 80 ที่เขานิยมกันนะฮะ มันจะไปคล้ายๆกับแจ็คเก็ตในยุค 70 มากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอาข้อมูลที่มีมา process แล้วเนี่ย มันก็พอจะอนุมานได้ว่าแจ็คเก็ตตัวนี้น่าจะผลิตขึ้นมาตั้งแต่ปี 1976 ถึงประมาณช่วงต้นๆปี 80 แต่ว่าถ้าจะเอาชัวร์ๆเลยเนี่ยคือปี 1976 เราเริ่มใช้เบอร์โทรแบบ 7 หลักใช่ไหมแล้วก็คุณตาของผมเนี่ยเกษียณอายุตอนปี 1990 เพราะฉะนั้นอันนี้ฮะคือกรอบกว้างๆที่ชัวร์ๆว่าแจ็คเก็ตตัวนี้เนี่ยน่าจะผลิตขึ้นมาในช่วงท้ายของปี 70 หรือในช่วงปี 80 และไม่เกินปี 1990 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะพูดได้เลยว่าแจ็คเก็ตของคุณตาผมตัวนี้เนี่ยมันมีอายุอย่างน้อยๆ คือ 32 ปี หรืออย่างมากที่สุดก็คือ 46 ปี ซึ่งอันนี้ผมต้องบอกว่ามันโชคดีตรงที่แจ็คเก็ตตัวนี้เนี่ย gorge line มันไม่ได้ลาดลง มากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า gorge line มันลาดลงมากๆแบบแจ็คเก็ตในช่วงปี 80 ที่เขานิยมกันเนี่ย มันจะเห็นชัดว่าแจ็คเก็ตตัวนั้นน่ะมันมีอายุเยอะแล้ว เรียกว่ามันไม่เข้ากับเทรนด์ย่อยๆใน Classic Style ครับ แต่พอเป็นแจ็คเก็ตตัวนี้เนี่ย ความที่เขาก็ไม่ได้เสริมไหล่แบบสูงมากนะฮะ แล้วก็ตัว gorge line ก็ค่อนข้างมีความร่วมสมัย แจ็คเก็ตตัวนี้เนี่ยจึงสามารถที่จะใส่ได้แบบเข้ากับยุคสมัยปัจจุบันได้มากพอสมควรเลยนะฮะ แม้ว่าช่วงอกเนี่ยก็จะค่อนข้างมีความเต็มแล้วก็มี drape แต่คือถ้าไซส์ผมได้เนี่ยคือผมเอามาใส่แน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นผมขอสรุปอย่างนี้แล้วกันนะฮะคำว่า timeless ใน classic style เนี่ยบางที มันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าคุณใส่เมื่อไหร่ก็ได้คุณจะไม่ตกเทรนด์แต่อาจจะหมายถึงว่า คุณเอามาใส่เมื่อไหร่ก็ได้ คุณจะออกมาดูดี คือต่อให้ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้เทรนด์เป็นอย่างนั้นนะฮะ แต่ว่าถ้า fitting อะไรมันดีเนี่ย คุณก็จะดูดีอยู่ดี แล้วความหวือหวาของแฟชั่นณตอนนั้นเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะแตะต้องอะไรคุณได้ฮะถ้าเกิดว่าคุณแต่งออกมาแล้วมันดูดี แล้วก็อย่างที่ผมได้เล่าให้ทุกคนฟังไปครับ ใช่ครับ Classic Style มันมีความเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา มันมีความนิยมเป็นเทรนด์ย่อยๆขึ้นมาในสไตล์ต่างๆเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นเทรนด์ที่ผมนั่งเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ย ผมนั่งพูดในหลัก ทศวรรษนะฮะ10 ปี 10 ปี 10 ปีเป็นแบบนี้ 10 ปีเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นต่อให้มันมีความเปลี่ยนแปลงอ่ะมันก็เปลี่ยนแปลงแบบค่อยๆเป็น ค่อยๆไป คุณไม่ต้องไปนั่งไขว่คว้าเทรนด์ใหม่ๆ ที่มันมาทุกเดือนแบบนี้ท้ายที่สุดเนี่ยต่อให้มันมีความเปลี่ยนแปลงในเทรนด์ย่อยๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปทุกทศวรรษทศวรรษแต่สุดท้ายแล้วสูทมันก็ยังเป็นสูทใช่ไหมฮะ สูทเนี่ยมันคือเค้าโครงมันคือคอนเซปต์ของเสื้อผ้าแบบเนี้ย โอเคมันมีเทรนด์ย่อยๆมันมีรายละเอียดบางอย่างบนตัวเสื้อบนกางเกงที่มันมีความเปลี่ยนแปลงไป แต่สุดท้ายคอนเซปต์มันก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพูดไม่ได้หรอกครับว่า Classic Style มันไม่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าเทรนด์ย่อยๆเนี่ยมันใช้เวลานานมากในการเปลี่ยนแปลง และสุดท้ายคอนเซปต์มันใช้เวลาเป็นศตวรรษที่จะเปลี่ยนแปลง และเวลาศตวรรษหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันมากพอแล้วที่คนคนหนึ่งจะมีชีวิตอยู่ สำหรับวันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะฮะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ